และชนะ
ออกออก
ออกมาแล้ว
เอาเลยเร็วทันใจจ่อยทันตากรรมการไม่รอช้าให้สัญญาบีบแต่แป๊ะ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 ปล่อยเรือเที่ยวนี้ออกมาร่องน้ำแดงในนามของเจ้าแม่ประดู่ทองใส่กับเรือสิงห์สาครนาคนาวานร่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงไล่อัดไล่ฟันไล่กี้ไล่ขยับขยี้ตีอะไรขึ้นมาตีอะไรขึ้นมาตีอะไรขึ้นมาว่าแล้วเจ้าแม่ประดู่ทองมีแรงเท่าไหร่เปิดใบพายใส่ใส่ใส่กันออกมาแล้วเว้ย
เอาแล้วว่าดูสิว่าล่องน้ำแดงเรือดีเจ้าแม่ประดูทองจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาวังชลบุรีฉลามร้ายไข่เข็มเจอกับเรือดีเรือดีในนามล่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นสิงห์สาครนาคนาวาอุบลตามมาชลบุรีประดูหนีแล้วจ้า
อ้าวเป็นการพายเรือไทยกับเรือไทยร่องน้ำแดงก็เรือไทยร่องน้ำน้ำเงินก็เรือไทยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงผู้กองโบ้คนโก้ของน้องๆทหารเรือมาแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า เอฟ ซี ทั้งหลายวันนี้ผู้กองโบ้ผู้กองโบ้ประตูทองมาดีแล้วกันเริ่มเหลื่อมล้ำนำหน้าขึ้นมาเริ่มเหลื่อมล้ำนำหน้าขึ้นมาสิงห์สาครว่ายังไงเดินทางไกลมาจากอุบลราชธานีขณะนี้รู้ตัวว่าเป็นรองเริ่มเคาะเริ่มบดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มบี้ขึ้นมาติดติดชนิดหายใจรถต้นคอดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเนาะใครอยู่ใครไป
บอกว่าตอนนี้พวกเข้าใจว่าเป็นอย่างเฮือทหารคอยมักหนีประชาชนทหารหนีแล้วทหารหนีแล้วส่วนประชาชนจี้ประชาชนจี้ทหารประชาชนจี้ทหารและแล้วในตอนนี้ในนามของเจ้าแม่ประดูทองตีแหงพายแบบสบายสบายให้กลัวมาริโอเมาเลอร์แล้วจ้าเอ้ย
โอ้ยผายแบบสบายสบายมาแล้วตอนนี้ห้องน้ำแดงห้องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองราชนีวาราชนีไทยส่งเข้าประกวดราชนาวีไทยส่งเข้าประกวดบอกว่าสิงห์สาครนาคนาวาสิงห์สาครนาคนาวาไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีแต่บอกว่าสู่บ่ไหวเศร้า
เสาเมื่อยโทรบอกพี่น้องจองเต้นจองโต๊ะ
เออเมียนเหือนเมียนสาร
มาเข้าไว้
ครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำแดง
ครับในนามของเรือเจ้าแม่ประดู่ทองครับ